มาแกะกันเสร็จแล้วนะครับ ก็ ตัดตัดไปเลยนะฮะ ว้าว ตัวนี้ อืม นี่เลยนะฮะ โอ้ สภาพ สภาพนะฮะ ใหม่มากนะครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดฟีเจอร์ต่างๆใน LunchBox ตัวนี้นะครับ LunchBox ตัวนี้เป็นแบบ หก สล็อตหรือ หก โมดูลนะครับ เราก็จะสามารถนำโมดูลจากค่ายผู้ผลิตใดก็ตามนะครับ ในซีรีส์ ห้าร้อย มาใส่ในกล่องนี้ได้เลยนะครับ ไฟกระแสที่วิ่งในแต่ละโมดูลก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะมีอีกแบบโมดูลนะครับ ก็คือโมดูลคู่ เราก็จะสามารถใส่ได้ทั้งหมด สาม โมดูลนะครับ โมดูลในแต่ละยี่ห้อก็จะสเปค ไฟที่เลี้ยงก็จะใกล้เคียงกันนะครับ เอ พี ไอ ถือว่ามี power supply ที่จ่ายไฟได้นิ่ง แล้วก็วงจรการส่งสัญญาณก็ดีมากด้วยนะครับ ด้านหลังจะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ทั้งหมด แปด ช่องนะครับ ปกติเรามี หก สล็อตใช่ไหมครับ หรือ หก โมดูล แต่ด้านหลังสามารถต่อได้ถึง แปด Input Output เลยนะครับ สามารถเสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ ก็จะสลับได้ที่ สี่สิบเจ็ดถึงหกสิบสาม เฮิรตซ์นะครับ โครงสร้างจะเป็นเหล็กที่แข็งแรงนะครับ ก็เหมาะกับผู้ที่ชอบงานผสมเสียงนะครับ เราสามารถสับเปลี่ยนโมดูลต่างๆ เพื่อที่จะผสมเสียงออกมานะครับ ใส่ได้ทั้ง อี คิว Channel Strip หรือ Pre-Mic หรือ โมดูล เอฟเฟกต์ ต่างๆนะครับ สามารถใส่แล้วก็พ่วงได้เลยนะครับ ความแตกต่างของโมดูล แปด Channel หรือ แปด สล็อต ก็จะต่างกันกับโมดูลที่เป็น หก สล็อตนะครับ ตัว แปด สล็อตเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยงด้านนอกนะครับ หรือ external นั่นเอง มิลลิแอมไฟที่เลี้ยงในแต่ละโมดูลก็จะไม่เท่ากันนะครับ อย่างของ แปด สล็อตก็จะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า มิลลิแอมนั่นเองนะครับ ด้านหลังของโมดูล แปด นะครับ ความแตกต่างก็จะ สามารถ connect หรือการเชื่อมต่อพ่วงนั่นเองนะครับ พ่วงสวิตช์พ่วงนะครับ เปิดเปิดพ่วงไปตัวถัดไปเรื่อยๆได้นะครับ แต่ถ้าเป็น หก สล็อตนะครับ เราก็สามารถพ่วงได้เช่นกัน แต่ต้องใช้สายนะครับ ใช้สายพ่วงนั่นเองนะครับ เอาละครับ น่าจะให้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไป jer Plugin จะมานำเสนออุปกรณ์ ดีๆ ให้กับพี่ๆ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะครับ jer Plugin ก็สวัสดีครับ